งานสหกรณ์โรงเรียน โดยทางโรงเรียนกุดปลาค้าวราษฎร์บำรุง ได้มีห้องสหกรณ์ทางโรงเรียน ซึ่งมีการขายสินค้าให้กับกลุ่มสมาชิกและบุคคลทั่วไป มีระบบการจัดการทำบัญชี บันทึกข้อมูลสถิติ รวมทั้งการจัดสรรผลกำไร ให้แก่สมาชิกสหกรณ์อย่างเป็นธรรม ห้องสหกรณ์แห่งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนรู้จักการประหยัด การออม และการทำงานเป็นทีม โดยครูจะมุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักคิด วิเคราะห์ ถึงการค้าขาย การคิดราคาต้นทุนกำไรเอง ที่ได้จากการขาย เพื่อเป็นฐานในการใช้ชีวิตของเด็กนักเรียนในอนาคต